มาดูของฝั่ง Polygon หน่อยนะ เมื่อวานมีการ partner กับ Saleforce นะทำ เอ็น เอฟ ที based lawyer program นะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของฝั่ง Polygon แล้วกันนะ Saleforce ก็เป็นบริษัทที่ประกาศ earning มาล่าสุดติดบวกด้วยนะ แล้วก็ขายซอฟต์แวร์ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เป็นบริษัทที่ performance ยังดีอยู่ในตลาดหุ้นนะฮะแล้วก็ มารวมกับ Polygon ก็น่าจะมีอะไรเด็ดๆเกิดขึ้นมาแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าจะทำ เอ็น เอฟ ที based Royal Program นะก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ Polygon นะน้อง Matic โอเค ไปดูอันนี้คือเอ่อ Binance นะครับโอ้โหสารภาพนะไอ้ข่าวเนี้ยมันเพิ่งมาตอนตีห้าสามสิบแปดเสร็จแล้วผมอ่านได้ครึ่งหนึ่งนะเนี่ยสารภาพแบบยอมรับตรงๆเลยเพราะมันมาเลยนะมันมาตอนตีห้าสามสิบแปดผมอ่านไม่ทันแล้วนะ แล้วมันเยอะเนี่ยดูดิมันเยอะนะมันเป็นการตอบกลับของเอ่อ Binance กับ Alice เอ่อ to Elizabeth นะฮะเดี๋ยวไว้ เอ่อค่อยค่อยอ่านให้ฟังใหม่ครับผมไม่ค่อยชอบพูดข่าวที่ผมยังอ่านไม่จบ <laughs> เป็นโรคจิตว่าเดี๋ยวพูดผิดนะชอบชอบให้อ่านแล้วมันจะชัวร์ไงนะฮะเราค่อยเราค่อยมาพูดให้ฟังอะไรเงี้ยถ้าดูจาก skim ด้านบนเนี่ยก็ต้องบอกว่า crypto exchange letter นะครับ compliant นะครับ efforts of the staffing นะแล้วก็ตัว Binance เองเนี่ย has until March sixteen to provide answer to ยู เอส Senate นะครับคือมันเป็นเรื่องของการจัดหนักจัดเต็มของ Elizabeth Warren ใส่ Binance นะครับแล้วก็ให้ Binance ตอบคำถามหลายๆคำถามนะและ deadline ขีดไว้ที่วันที่ สิบหก March ซึ่งก็ตอบแล้วนะและนี่คือสิ่งที่ Binance ตอบนะยาวๆเลยนะครับซึ่งมันต้องใช้เวลาในการขยี้นิดนึง เอาไว้ทีหลังแล้วกันนะสิบสี่หน้าเต็มๆ สิบสี่หน้า letter